สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันพฤหัสที่ 8 กันยายน วันนี้ตลาดเราก็อยู่ในช่วงที่หลังพิงฝาอีกแล้วนะครับคือถ้าไม่ขึ้น ก็ลงละครับคำว่าลงในที่นี้มันไม่ใช่ลงนิดหน่อยนะฮะถ้าไม่ขึ้นวันนี้ลงแรงครับนะฮะเพราะนั้นวันนี้ก็ต้องเปิดบวกขึ้นอย่างเดียวละครับเพราะว่าตอนนี้ราคาหุ้นหลายๆตัวก็ลงมาที่แนวรับ บางตัวก็หลุดแนวรับนะครับแต่อยู่ในเขต oversold นะฮะ ส่วนตลาดหุ้นทั่วโลกช่วงนี้ คงไม่ต้องแนะนำเยอะนะครับเพราะว่าตลาดเราดูเหมือนปรับตัวลงมามากกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกค่อนข้างเยอะนะฮะตัว ตลาดหุ้นทั่วโลกช่วงนี้แกว่งแคบๆนะครับรอผลการประชุมของ ECB ในคืนนี้นะฮะซึ่งจะรู้ผลในพรุ่งนี้เช้านะฮะแกว่งแคบๆแต่ว่าปัจจัยบวกเป็นอีกอันหนึ่งครับคือการปิโตรเลียมของสหรัฐที่เรียกว่า API มีการรายงานสต็อกน้ำมันดิบปรากฏว่าร่วงลงมากกว่าคาดนะครับคือคาดว่าจะเพิ่มขึ้นกลับร่วงลงนะฮะสต็อกน้ำมันดิบร่วงลงไป 12.1 ล้านบาร์เรลในรอบสัปดาห์นะครับซึ่งอันนี้ก็ ทำให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นฮะน้ำมัน WTI ขึ้นมา1เหรียญ40 เซนต์แต่ว่าของ Brent ขึ้นมา 72 เซนต์นะครับของ Brent ขึ้นมาประมาณ 1.5% WTI ขึ้นประมาณ 2% นะครับเพราะนั้นวันนี้ <coughs> มองเซ็ตน่าจะเปิดบวกนะฮะเปิดบวกแล้วก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,500 1,500 ผ่านยากนะครับตลาดปิดที่ 1487 ครับ 1487 นะฮะเพราะว่าดังนั้นถ้าขึ้นมาแล้ว ทั้งวันไม่ผ่าน 1,500 เนี่ยขายไปก่อนฮะคือตอนนี้การซื้อหุ้นเนี่ยมันต้องมี เงื่อนไขละนะครับซึ่งอันนี้พูดไปตั้งแต่ตอนจัดสัมมนานะฮะตอนจัดสัมมนาผมก็บอกแล้วว่าภาพอย่างนี้เนี่ย คนที่เรียนเพียวเทคนิคเนี่ยไม่ซื้อ ไม่มีคำว่า ซื้อเลยนะครับเพราะว่าภาพมันดูอันตรายเกินไปนะฮะตั้งแต่จัดสัมมนาใครมาฟังหรือฟังในTISCO Mastery ก็ได้นะครับเข้าไปฟังดูนะฮะจัดสัมมนาเพิ่งจัดไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ส่วน เมื่อวานนี้ตลาดปิด9ลบไป 9 จุดนะครับอยู่ที่ 1487 นะครับช่วงนี้ตลาดถ้าจะมีสัญญาณบวกต้องปิดเหนือ 1,500 นะครับอันนี้ราคาปิดนะฮะถ้าปิดต่ำกว่า 1,500 ตลาดก็ยังผันผวนอยู่นะฮะโดยมีแนวรับที่1480 1475 นะครับส่วนแนวต้านก็ประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 วันนี้เปิดน่าจะเปิดบวกนะฮะเปิดบวกนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นไปทดสอบ 1,500 นะครับถ้าเกิดเปิดแล้วไม่บวกอันตรายครับสมมติเปิดมาบวกแค่น้อยๆก็อันตรายต้องบวกเยอะฮะ บวก10จุดถึงจะพ้นอันตรายแต่ถ้าเปิดมาบวกแค่ 1.2 จุดอย่างนี้อันตรายฮะอย่างนี้แสดงว่าแรงขายจะออกมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดค่อนข้างจะอยู่ใกล้แนวรับสำคัญฮะแนวรับสำคัญอยู่ที่ 1475 1485 area ประมาณ 10 จุด นะครับเพราะนั้นวันนี้ถ้าตลาดลบ พอยิ่งลบมากขึ้นจะยิ่งลบสูงขึ้นนะครับเพราะว่า พอลบมาถ้าเกินลบมาแล้วต่ำกว่า 1475 จะเป็นสัญญาณขายฮะแล้วสัญญาณขายอันนี้คาดว่าจะมีแรงขายออกมาเยอะด้วยนะครับเราก็จะเป็น หุ้นตัวไหนที่ มีข่าวดีมาตลอดแล้วก็หุ้นขึ้นมาตลอดจะถูกขายหนักกว่าเขานะฮะ เพราะว่าเป็นหุ้นที่ ในพอร์ตเนี่ยยังคงมีกำไรอยู่นะครับแต่หุ้นตัวไหนที่ลงมาเยอะก็อาจจะลงต่อไม่มากนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็ หุ้นเด่นทางเทคนิคเนี่ยจะต้องมี stop loss ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมี K-Bank K-Bank ก็พอดียังเป็นหุ้นที่อยู่ที่แนวรับนะฮะแล้วก็เป็นหุ้นที่เข้า FTSE Rebalance นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูอย่างปูนใหญ่ก็ดีนะฮะก็เล่นยากนะครับอย่างปูนใหญ่2วันก่อนก็ดูแข็งแรงเมื่อวานนี้ปูนใหญ่ก็ลบไป <coughs> ถึง14 บาทนะครับซึ่งอันนี้แสดงว่าการเล่นต้องเล่นสั้นอย่างเดียวนะครับคือจะซื้อแล้วไปถือนี่โดนนะครับก็คือขาดทุนนะครับสำหรับหุ้นที่ลงมาเยอะอย่าง Advance นี่ลงมามากนะครับตอนนี้อยู่160ฮะลงมาจากเกือบ180 กว่านะครับ ระดับ RSI ก็ลงมา 26% เพราะฉะนั้นหุ้นพวกนี้ก็อาจจะเป็นการซื้อเล่นเด้งนะครับเขาเรียกว่าซื้อเล่นเด้ง สรุปช่วงนี้ พอร์ตลงทุนอยู่เฉยๆฮะขายแล้วนิ่งเพราะว่าเล่นยากนะครับเล่นได้ก็เฉพาะพอร์ตเก็งกำไรพอร์ตเก็งกำไรก็อาจจะดู1หุ้นที่ยังไม่หลุดแนวรับอย่าง K-Bank นะฮะแนว K-Bank ก็อาจจะใช้ตรง188 เป็น stop loss นะครับเมื่อวานนี้ปิด 190 ครับนะครับแนวรับวันนี้ก็ 188 นะฮะแนวต้าน 191 ใช้ 1 หลุด 188 ต้อง stop loss ครับส่วน Set Index ก็หลุด 1475 อันนี้ต้อง stop loss ถ้าไม่ stop downside สูงฮะ downside เปิดโล่งเลยถ้าหลุด 1475 เนี่ยผมคิดว่าในภายใน 1 เดือนข้างหน้าน่าจะได้เห็น 1,400 ลบอีก 75 จุดนะฮะเพราะนั้นถ้าหลุดปุ๊บมันอาจจะลงมา 1450 แล้วก็ทรงๆแต่ขอให้รู้ว่าหลุดปุ๊บ downside มันจะเปิดนะฮะเปิดมาที่ 1,400 นะครับ สำหรับปัจจัยอื่นๆวันนี้ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับคนเล่นฟิวเจอร์ยังคงฐานะ Open Short นะฮะยังคง Open Short แต่รอตลาด rebound ซะก่อนแล้ว Open Short นะฮะถ้าใคร Open Short ไปแล้วก็แนะนำถือไว้ก่อนนะครับคนที่ Open Short ถามว่า Open Short แล้วนี่ จุด Stop Loss อยู่ตรงไหนจะ Stop Loss ต้องก็ต่อเมื่อ SET 50 ปิดเหนือ นะฮะปิดเหนือ สมมุติถ้าเป็นผม ถ้าเกิดปิดเหนือ 952 อันนี้ผมอาจ 953 นะฮะ 953 ผมอาจจะปิดไปบางส่วน นะฮะคือปิดหมายความว่า Open Short ไว้ก็เอ๊ะปิดไปบางส่วน เพราะว่าถ้าไปรอทะลุ 966 มันค่อนข้างจะไกลนะครับ อันนี้พูดถึงราคาปิดนะฮะสำหรับใครที่ Open Short ไว้แล้วกลัวเอ๊ะมันลงมาเยอะกลัวมันจะขึ้นนะฮะกลัวจะขึ้น แล้วไม่อยาก stop loss แบบขาดทุนเยอะๆนะฮะก็ดู 953 เป็นหลัก ถ้าปิดเหนือ 953 อันนั้นเราก็จะปิดไปบางส่วนก่อน คือปิดให้น้อย position หน่อย แล้วถ้าขึ้นไปเราก็หาจังหวะ Open Short ใหม่แถวประมาณ 960 966 นะครับ ช่วงนี้ หุ้นเล่นทางลงครับ Set 50 ก็ยังเล่น Open Short นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดตลาดตัว Set Index ลงต่ำกว่า 1 1475 Set 50 ลงทำ new low ต่ำกว่า 936 ถ้า 2 อัน sell คู่อันนี้แม่นนะฮะ เราก็ Open Short เพิ่มครับนะฮะ Open Short เพิ่ม Position เข้าไปอีก สำหรับตัวราคาทองคำทรงตัวนะฮะ อยู่ที่ 1345 เมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมาเยอะ วันนี้ก็เลยทรงตัว แนวรับอยู่เป็น area ครับ 1,320 ถึง 1,330 นะครับ ส่วนแนวต้านก็ 1,360 กับ 1,380 1,380 เป็น high ของปีนี้ครับนะฮะ ทองคำยังมอง sideway up นะครับ ส่วนหุ้นทั่วโลกมองไตรมาส 4 ไม่ดีนะครับ หุ้นทั่วโลกไตรมาส 4 ไม่ค่อยดี เพราะว่าคาดว่าเฟดคงขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนวันที่ 16 ธันวาคมนะฮะ สวัสดีครับ